เฮ้ยสองตัวเอาทีละเรื่องกับเดียวเนาะ
ไปเอาถังน้ำที่เขาเอาใต้มาป่ะสีน้ำเงินนะ น้องเอาไว้ไหนอ่ะ
บ่ใจนะ ไปเอาที่ไม่ผ่าเนี่ย กระติกเออะ เอามาทอกกันนี่อะ
ไป
เขาหมูเขามาได้เขาปอเขาแล้ว
นี่ครับโอ้โหใส่กระมังครับ ร้อนหยับแล้ว
ไปมาส่งคนสู่เด้อ
เนี่ย
แม่เอากลับมาเอา
เนี่ยเดินไปก็ได้ลูกเนี่ยแบกมาเนี่ยเดี๋ยว
เดินไปนี่ก็ได้ง่ายนะบอกเอาแน่ มาการขันหัว ไหนเนี่ย
บอกหัวลงไปเข้าบ้านนะ
ว่าเข้านุ่มที่เอาไปไหนแก
ไอ้แม่ไอ้มันอ่อนทำไมเนาะ
เข้าตะแบบอ่ะ
บอกหัว
พูดอะไรก็บอกลูกพูดแม่
ก็มันเอามาจากบ้านนะอ๋อเขานึ่งที่เนาะเอามานี่เข้าตะวะ เดี๋ยวยอมรับอยู่อ่ะเดี๋ยวครับอันนี้ก็รอแล้วครับ ความสูง145ครับความบ้า200ครับ <laughs> รอแล้วครับ <laughs> ห่อน้ำพริกกว่าเน่าครับอ๋อพระเจ้าหวัดจิ้นส้มครับเนี่ยโอ้โห โอ้ นะครับได้ปลาทะเลปลาลิมน้อยครับ
แต่ทะเลหัวเนี่ย
นี่ครับโอ้ความสูง145ครับความบ้า200ครับผมเองครับนี่ครับ บรรยากาศบ้านๆโอ้ประจันเทเลียดแล้วครับ โอ้โหพร้อมยำครับ
ของรถนะที่แห่งต่าง
อยู่วันนี้ได้งานเหมาก้าเนาะเราแย่งมาแจ้งกันเนี่ย โอ้โหซาเลียดครับ มีครับโกโก้แล้วโกโก้จะกินหมูกระจอมมือ ถ้าโกโก้ผมก็ขายให้โล80นะ ฮะ
เอาตะข่ายมากางแล้วก็ไล่ใส่ได้ป่ะ
ได้ครับโกโก้เอาไปเลยครับโล80ครับยับเอง นะครับ ป่าเหมาครับป่ารวมครับป่านิมป่าดุกครับ นี่ครับโกโก้มีจิ้นจะกินป่ามาครับเดี๋ยวไปจัดผมขอแกะเลยแล้วจัด <laughs> ดูก่อนนะ ก็ มันลิงมาป่ะเอามาหินนุนมา <laughs> โอ้พักบอกไปนะแล้วก็ไล่มานี่ปุ่นนะ กินมันเนาะ ครับต้องยำมันเข้าที่ก่อนนะครับ
มันน้อยเฮ้ยพี่น้องเฮ้ย ไอ้คำเนาะเอาคักๆเนาะ
ยังอ่ะ เผ็ดปะล่ะ ปะล่ะ
นี่
เอาครับใส่ เดี๋ยวก็ไปกลนมันก็ได้ครับยำเลยมือเปลี่ยนละ ข้าวนึ่งเนี่ย ไหนเนี่ย พระเจ้าไว้ให้ลูกสมุนน้องก็ได้ ครับ ลูกสมุนอาจารย์ก็รอมาแล้วครับ ไว้เอามาครับ เหมาะครับ นี่ครับ โกโก้ เอา ซะ ยงเร็ว เร็วเร็ว เอา นั่น แบงค์ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อ๋อ ละอ่อนเอาไว้กินไม่แรงนะ
แกงหน่อไม้แม่พูน
โอ้ แกงหน่อไม้ครับ เจ็บหัวเข่าแล้วครับ ผู้ช่วยแก้วห่อแกงหน่อไม้
โอ้โห ขอบคุณเนาะ
ไปเอาปลาซิวหน่อยไหมเนี่ย ปลากั้งหน่อยไหมครับเนี่ย ครับ ลุยแหลกครับ ปลาแก้วแหกก่อนนะครับ
เดี๋ยวแหวกก่อน ที่นั่น
แหม
กินก่อน นะ บอกกินกันบอกมาเลยเนี่ย
กินครับ
เอ้ย
โอ้ เหมาะครับ กินกับคนหลายครับ
หืม
แล้ว ไปกินข้าวก่อน
อ๋อ ซาหิบลาดครับ บรรยากาศเนาะ
เสื้อขาวยัง
เหมาะครับ โกโก้มากินลาบป่ะครับ นะครับ แกงหน่อไม้ส้มเอาออกไว้ข้างนอกนะครับ <laughs> เออ ป้าจันมาแล้วครับ
เออ ไอ้น่ะ มาแล้ว
จังมัน จังมัน จังมัน
โอเคครับ อันบัตรตันเขาแล้วครับ เอฟซีครับ เดี๋ยวปัดเข้าตอนแล้วครับ สวัสดีครับ